เราเจอใครไม่รู้ค่ะทุกคน ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนว่าเดี๋ยวพาไปดูเรื่องข้าม ถึงมาลีแล้วค่ะ ไปค่ะไปค่ะ คนหล่อเลยค่ะ เล่นจบ
รู้ไหมใครลำบากสุด
โอ้
ยิ้มยังไงวะมันไม่เห็นหน้า
สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เริ่มต้นด้วยหน้าสด ก็คืออย่างที่เห็นตามชื่อคลิปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำ back to school นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะกลับไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะคือมีจัดคริสต์มาสนะคะ จริงๆจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าคือเราไม่ได้ไปนะคะ ไปวันนี้เนาะเพราะว่ามีนัดกับเพื่อนไว้ เดี๋ยวขอติดกิ๊บก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าก็คือแบบ เอ้ยผมก็คือบังหน้าบังตามาก เฮ้ยหัวเถิกเลยอะทุกคน ทนดูก่อนนะ ทุกคนคือเราอะหาคอนซีลเลอร์ไม่เจอ คือแบบกระเป๋ามันก็มีอยู่แค่เนี้ย แต่คือเจออันเก่า อันใหม่ไปไหน Where เจอแล้ว มันซ่อนอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยววันนี้จะใช้ Laneige นะคะทุกคน นอกใจจองแซมมูนวันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมันไก่กันก่อนนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้ว เราเจอใครไม่รู้ค่ะทุกคน
แต่งหน้าอยู่ค่ะทุกคน
นี่คือหน้าของบุคคลที่กำลังเติมหน้า
ดูแล้ว
อยู่แล้ว
ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไม่เข้ากันนะ
วันนี้เรามี
ของเล่นใหม่
โอเคอะค่ะ พูดเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นวัสดุทำมาจากพลาสติกนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเปิดไฟมันได้
เฮ้ย
มีทั้งหมดแค่2สีในตัว ปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
ว้าว
เปิดได้ ปิดได้อย่างเดียว
ว้าวโอ้เนาะแหม
ตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปอเมซอนนะคะ
อเมซอน ไปกันเลย
วันนี้ตั้งใจจะถ่ายสักชั่วโมงหนึ่งอะ
เป็น vlog week เหรอ
วันนี้บอกน้อยอ่ะ น้อยอ่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ประจาน
ดูนะ ดูสันดานมันนะชีส
สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะทุกคน
สมูทตี้
สั่งอะไรสั่งมา
คิดมายันฝัน อะไรวะ
อันนี้เป็น Slurpee ของชาตามือนะคะ
ลงยูทูบนะคะ 79 บาทนะ
นะตอนนี้นะคะ ทุกคนเราเจอเด็กมาลีเต็มอเมซอนเลยค่ะเราไม่เจอเด็กโรงเรียนอื่นเลยเพราะว่าเด็กโรงเรียนอื่นเข้าเรียนกันหมดแล้วค่ะ
ใช่ทำหอมเกิน อยากแจ้งให้ทราบอันนี้ไม่ใช่แว่นสายตา ใส่เอาทรงมันเป็นเด็กเนิร์ด เหมือนคนนั้นไหม
ส่วนเรานะคะมีแว่นสายตา แต่ไม่ใส่อ๋ออยู่นี่
ไหม
24
แกนอยดิ
เออเนี่ย
นอยเร็วๆ
น้อยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่ว่าเบาไป
ขอโทษ
พี่เฟิร์สสร้าง
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันขออีกรอบ
ทำไมหัวกูรีบจังวะ
หมูกระแบะ
ไปทักทายเพื่อน
แล้วเมื่อกี้แกไม่อัดอ่ะ
กูสองคนขับไม่เป็นมั้ง
มีคนขับให้แล้วแต่มันไม่ยอมไป
เออ เดี๋ยวไปจอดหน้าเซเว่นเสร็จหรือยังพาไปหน่อย
3 คนอะ แค่เซเว่นเหรอ
มึงแต่ว่าของเยอะมากเลยนะ
อุ้ย
เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
มึงมันแน่นมาก
Going to school นะคะ
ทุกคนรถเยอะมาก
โอ้ยยังเซ็งกระแตมากค่ะ
ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนบ้านเดี๋ยวพาไปดู เราเพิ่งเข้าอ่ะ
น้องใส่ชุดไม่คุ้มเลยเนาะ
เด็กๆพลัดหลงและผู้ปกครองไม่ต้องกลัวนะครับ
ถึงเรียนแล้วมีนี่ หนึ่งสองสาม เพื่อ อะไรอ่ะ
เนี่ยน้ำสำลักคอไหมน้ำสำลักคอ
อยากได้บ้านร้อน ทุกคนไม่ตลก
หุย
บัตรหมด
ไม่คิดว่าจะหมดจริง
ไม่ตลก
ไม่เป็นไรแกไม่รู้กับฉันฉันมี5
ส่วนใหญ่เด็กๆมาเรียน
ใบ
แถวไหนที่แถวยาวๆนะครับกลับมาด้านในได้นะครับข้างในมีที่ว่าง
5 ชั่วโมงนะเจเจ ไม่ใช่แค่3
แม่ฉันถามหาเธอ
โสดนะคะ
หรอ ใช่
โสดนะคะจีบได้อยู่นะคะ
โสด โสดค่ะ
คนในช่องจีบได้เลย
โสดค่ะ จีบเลยค่ะ
สตอเจเจ
IG นะคะมาดามโมเชล
เจเจมี
จุดเจเจ
โอ๊ยเจเจมีแฟนแล้วทุกคน
นักเรียนตรงๆนะลูกนะ
ไม่มีค่ะ เปิดเลยค่ะหน้าเพื่อนรักเพื่อนที่สุดในโลก
ด้วยเลยนะ
ตอนนี้นะคะเราแบบว่าเจอใครก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็กำลังเดินกันอยู่นะคะแบบ
เฉลิมฉลอง เทศกาลคริสต์มาสนะครับวันเกิดของพระเยซูนะครับ
ไม่เห็นเลยว่าแบบใครรู้
น่ากลัวมาก
มาจุดต่างๆนะครับได้เลยนะครับ
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
โรงงาน
เฮ้ยแค่ไม่มีแต่คนสูงขึ้นว่ะ
โยนกับนักเรียนด้วยนะครับในแต่ละสายชั้น
หนุ่มจุฬาหล่อมาก
ช่วยกันทำ
เจ็ดบอกละ
อย่างตั้งใจนะครับ
เป็นไงสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คือร้อนมาก
เป็นแบบวีค
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพา ชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟิร์สไอ้สัสเหลือแถวนี้
พาเฟิร์สไปแลกบัตรคริสต์มาส
แถวนี้
ไก่อะไรมา
กันนะคะทุกคน
แถวนี้ไหม
ได้ ต่อน้อง วันนี้นะคะจะมาให้สัมภาษณ์กันวันนี้อยากได้อะไรคะ
อยากได้ตังค่ะมีตังไหมรางวัลที่เป็นตังอ่ะนอยอ่ะ
ตอนนี้กำลังต่อแถวอยู่นะคะ
คริส
มาแล้วนะคะทุกคนมาแกะกันค่ะ
ไปเนึงเขาเปิดไปนึง คือยังไง
ตัวเอ็ม
65กดแล้ว65 น่าจะเป็น
ว้า ว
ประมาณ200 โล
ดินสอพอง
ดินสอพอง
ลอยแล้ว
เอาไปทำอะไรดินสอพอง
เฮ้ยแกช่วย
ไปค่ะ
เฮ้ย
ทำไมต้องใช้เลขไทยอ่ะ
ใช่ไหม
มึงทำไมมีแต่เลขสี่อ่ะ
เฮ้ย เลขสี่ใบสุดท้าย
อีนี่ก็เฮ้ยตลอดเลยใบสุดท้าย
นักเรียนมัธยมคนไหนนะครับยังไม่ได้ทำ
เป็นไรอ่ะ
บล็อกวีค
เป็นไรอ่ะ
นอยอ่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ก็แกจับพวกนี้เผื่อได้
วอวีวอวี
นอยอ่ะ
หน่อยอ่ะ
โอ้ยแกนอยอ่ะนอยอ่ะ
เหมือนกัน
นอยอ่ะนอยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ
ให้กับผู้ปกครองแน่นอน
ตอนนี้เรากำลังจะไป
เขาควรจะมี
ตอนนี้เรากำลังจะไป
บ้านลม ใช่ไหม
คนเยอะ
ลมอ่ะเวอร์
ตอนนี้เหลือ3
มากมาก
กลุ่มที่จับรางวัลนะครับ
ไปได้20
ขอเรียนเชิญหน้าเวทีหน่อยครับพนักงานเชิญเวทีหน่อยนะครับ
60 บาทร้อยทั้งหมดนี่คือ60 บาท คือร้านไหน
ร้านอะไรอ่ะ
ตะโกน
เฮ้ย
กำลังจะไป โบสถ์กันนะคะทุกคน
เราก็จะถ่ายที่ตรงนี้
ถึงวาลีแล้วค่ะ ตรงนี้ อะไรหน่อย สวัสดีค่ะมาครบแล้ว
ทวงตังค์ได้กระเป๋าว่ามิกกี้เมาส์คุ้มนะของรู้จัก
โอ้โห ไปค่ะถ่ายรูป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 
อ๋อ กระเป๋าสีแดงลายหมีสีดำ
ค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะบ้านลมจริงจังแล้วรอบนี้
กำลังจะไป
ต้องได้เล่น
ต่อแถว
ขอบคุณนะครับลูก
ถ้าไม่ได้เล่น
ก็รอบต่อไปกี่บาท20
หน่อย
บาทป่ะ
ว่าไงนะ
ก็เจ๊ ก็ยืนอย่างนี้
แล้วเนี่ย
ใครพบเห็นลูกบาสนะครับบาสเกตบอล ช่วยนำส่งหน้าเวทีด้วยนะครับหรือเอาอะไรมาโชว์ครับ
ไปค่ะจะได้เล่นแล้วค่ะจะได้เล่นแล้วค่ะ
เอามาโชว์นะครับอ๋อได้แล้วเหรอแม่
ไปค่ะไปค่ะ
บอกวี
จะได้เล่นแล้วค่ะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
ใส่สองใบเลย ใส่สองใบเลยอ่ะ
ใส่เลยก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะ ว้าย เดี๋ยว
ไม่ไหวอ่ะ
คนหล่อเลยค่ะ เล่นจบ
สภาพหลังเล่น
นี่ไม่เล่น
เหนื่อยมาก
และนี่คือ
แล้วก็เงียบจริง
หลังจากออกจากบ้านลม
และนี่คือภาพรวมเรากำลังจะไปจุ๊บของกินน้องค่ะ
จริงนะ ไปค่ะ
ผู้ปาดบอกเรียน1/1แล้ววันเสาร์
อ๋อได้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  อุ้ยใครกินพิซซ่า
อุ้ยกลิ่นอ่ะ
คิดถึง ห้องเรียนเวอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่6/2ก็อยู่ห้องนี้
ฮะ
หัวบดีเหมือนนกเลยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังไป
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังไปโรบินสัน เลย วอล์กวีกวอล์กวี
ย้อนวันวานนิดนึง
มึง วันนี้เราพูดคำว่าวอล์กวีไปแล้ว กี่คำ รู้ไหมใครลำบากสุด
โอ้ พี่ค่ะบอกพี่
ถึงแล้วค่ะ เย้
เมื่อยขา
ยม
ฝ่าฟันอุปสรรค
มากค่ะ
ยมมาก อุ้ยจะเป็นโฟส
ไหนอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เบื้องหลัง
อะไรวะ
อินเสิร์ตภาพ
อุ้ยผมนี่นะคะทุกคนมากินฮาจิบังกันนะคะ อันนี้ก็คือ
หรือไข่เยี่ยมาก
ยิ้มทำไมวะมันไม่เห็นหน้ากูด้วยซ้ำ อันนี้คืออะไรวะ
ไม่ใช่ทาง
จะให้กินแบบนี้แต่มึงดูช้อน ได้ไหมสวยได้ไงวะ อืม คือเสร็จไปไหนต่อ ให้เราเป็นตังจะซื้อ ซึ่งมันเผ็ดสองระดับแต่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ
เหรอ
พอกินได้ อยู่ โทรศัพท์ได้ ใครโทรมา
เฮ้ยน่ารัก
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ปลาหมึก
โอ้โหตัวอะไรนะ ไม่มีสีเหลืองด้วย
นี่มันนุ่มด้วย วันนี้ทำอะไรกันคะเฮ้ย
ไปนั่งเล่น
หน้าน้องแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
อันนี้คืออะไรไมเคิลโทนี่เหรอ
<laughs>
โทนี่
เฮ้ยน้อง
ไม่ใครบอก
อันซีสุด
อุ้ยไอ้เพื่อนตัวเนี้ย
ๆสุดๆเหมาะ
ฉ่ำ ฉ่ำเกิน
คือใจหนึ่งมันก็อยากเดินแต่อีกใจมันก็ ปวดเท้า
ปวดเท้าจริงทุกคน
และนี่คือโปร25 ค่ะ
ไป
อุ๊ยอยากกินสองอย่าง
ยังเลย
ทำไมหน้าคุ้นจัง
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
กินเยอะมาก
อันชันน่ากินมาก
อืมอร่อย
ตอนนี้ก็คือยมมากค่ะ
ที่ทางโรงเรียนมาลีวิทยา ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม
จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้
วันที่
ทาลิปกันนะคะทุกคน
28 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคม
เปิดมาแล้วสอบเลยไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเด็กลืมไง
2500 และโรงเรียนมาลีวิทยา
ไปสมัครไหม
อย่างที่สอง
2566 ทุกระดับชั้น
เดี๋ยวนี้สอบไงวะ
โดยเริ่มจำหน่ายใบสมัครและเปิดรับสมัคร
สอบออนไลน์หรือว่าสอบ paper
32ยัง เดี๋ยวแม่วีน
ตอนนี้เราก็เวลา บ่าย 3:35จะมาส่งนัจจิรากลับบ้านนะจ๊ะ
ถึงเวลาต้องแยกย้ายค่ะทุกคน บ๊ายบาย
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 แล้วก็ไปถ่ายแล้วใกล้ขนาดนั้นอะ
บ๊ายบาย
วอกวีนะคะวอกวีค่ะ น้อยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือชุดที่ไปมาวันนี้นะคะ คือยมแบบยมมากทุกคนกลับมาคือไม่ไหวจริง คือแบบปวดขาเมื่อยขาเจ็บเท้าไปหมดเลยเพราะวันนี้เดินเยอะมาก ตอนนี้คือปวดหัวมึนหัวมาก ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็น back to school แบบว่าเจอเพื่อนๆ แล้วก็ไปเล่นบ้านลมด้วย ไปหาอะไรกิน ไปกินข้าวกับเพื่อนด้วยนะคะ ประมาณนี้คือแบบวันนี้คือ enjoy happy มาก รู้สึกใช้ชีวิตคุ้มมากๆ เพราะว่ามันเมื่อยมากตอนนี้ <laughs> นั่นแหละประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย